สหรัฐและรัสเซียกำลังแย่งชิงอิทธิพลและขายอาวุธในเวียดนามสัปดาห์นี้ มหาอำนาจทั้งสองแสดงอาวุธและโปรโมทเครื่องบินรุ่นต่างๆ ที่งานแสดงอาวุธขนาดใหญ่ครั้งแรกในเวียดนามในวันพฤหัสบดี เวียดนามมีพรมแดนทางทิศเหนือติดกับจีน และอยู่ติดกับพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างทะเลจีนใต้ จีนมีข้อพิพาทด้านดินแดนอย่างต่อเนื่องในน่านน้ำดังกล่าว กับเวียดนามและประเทศอื่นๆ อย่างเช่นหมู่เกาะสแปรตลีย์ ด้วยเหตุนี้ การเป็นพันธมิตรกับสหรัฐจึงเป็นกุญแจสำคัญสำหรับความมั่นคงของประเทศ สหรัฐยังต้องการความร่วมมือดังกล่าวเพื่อรับมือจีน งานแสดงอาวุธในเมืองหลวงของเวียดนามดึงดูดผู้แสดงสินค้าจาก สามสิบ ประเทศ นั่นรวมถึงผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่เกือบทั้งหมดด้วย จีนเป็นชาติเดียวที่ปฏิเสธคำเชิญของเวียดนาม เวียดนามแสดงความสนใจในการกระจายแหล่งจัดซื้ออุปกรณ์ทางทหารของตน มาร์ค แนปเปอร์ เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำเวียดนามยินดีกับความพยายามของเวียดนาม
Well, I think
ผมคิดว่ามันแน่นอน ผมคิดว่ามันแสดงถึงเวทีใหม่และความพยายามของเวียดนาม ไปสู่โลกาภิวัตน์กระจายความเสี่ยงและยกระดับให้ทันสมัย สหรัฐต้องการเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้
ทูตท่านนี้กล่าวเพิ่มเติมว่า สหรัฐต้องการเพิ่มความร่วมมือทางทหารกับเวียดนาม และพร้อมที่จะหารือเกี่ยวกับความต้องการด้านกลาโหม โดยเฉพาะขีดความสามารถทางทะเล รัสเซียเป็นผู้จัดหาอาวุธหลักให้กับเวียดนาม โดยครอบครองถึงร้อยละแปดสิบของความต้องการทั้งหมด แต่ความดึงดูดได้ลดลงในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา สงครามยูเครนอาจกำหนดการส่งออกด้านกลาโหม และการคว่ำบาตรอาจขัดขวางการซื้อขายด้วย